อ่ะสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Biz Blox นะครับหรือว่าโจโจ้บ็อกกับชาติมาเกิดนะครับ นี่นะครับวันนี้ผมจะมาวิธีหา Stand The Sun ครับตัวนี้ครับที่มีพระอาทิตย์ลอยอยู่ข้างล่างนะครับ นี่มันจะอยู่ในร้านค้านะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีขายนะครับ เราต้องทำภารกิจเอานะครับ โคตรง่ายเลยครับภารกิจมันอันดับแรกไปที่ทะเลทรายนะครับ นี่นะครับ ป้ายทะเลทรายนี่ แล้วก็ตรงไปเลยนะครับแล้วคลิปนี้ผมจะวิ่งค่อยๆไปเอานะครับ ผมอยากสอนแบบละเอียดอ๋อแล้วผมลืมบอกเลยนะครับ ต้องหาในตอนเช้าเท่านั้นนะครับ เพราะตอนกลางคืนมันจะหาไม่ได้ พอเรามาถึงตรงนี้เลยนะครับ ให้เราหันขวาเราก็จะเห็นไอ้ถ้ำเล็กๆให้เราวิ่งไปทางนั้นนะครับ นี่วิ่งไปเลยปุ๊บแล้วเราไปยืนรอนะครับ ให้เราซูมหน้าตรงปุ๊บเราจะเห็นต้นกระบองเพชรต้นนั้นนะครับนะมันจะต้นเดียวนะครับ ถ้าเรามาแล้วไม่เจอเราก็แปลว่ามันยังไม่เกิดนะครับ ให้เรามาถึงมันแล้วพิมพ์ตัว E นะครับ E ใหญ่หรือ E เล็กก็ได้นะครับ นี่พิมพ์ตัว E ลงไป แล้วเราก็จะได้ The Sun มานะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้ก็เพราะว่าแบบผมได้ไปแล้วไงเลยไม่ได้ ผมจะมารีวิว skill ของมันนะครับ The Sun เมื่อได้มา เดี๋ยวผมไปหาที่รีวิวดีกว่า เออ เออไม่ไปแล้วมันไกล กลับมารีวิวดีกว่า นี่นะครับ skill มันตีธรรมดาก็มันจะใช้พระอาทิตย์ออกมาในการตีนะครับนี่ครับ skill ที่มีคนอยากได้มันมากครับก็ skill E นี่นะครับเขาต้องการมันเพราะ skill E นี่ครับ skill E เปิดมาแล้วมันจะมีพระอาทิตย์ลูกใหญ่ๆลอยบนหัวเรานะครับ นี่ครับมันศัตรูในละแวกนั้นจะตายหมดเลยนะครับ เหมาะสำหรับการ เอ เอฟ เค Farm คนขี้เกียจมากเลยนะครับนี่ และ skill ของ Stand The Sun ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะมาบอกจุดฟาร์มและวิธีหาอาวุธลับอื่นๆครับ ขอบคุณครับ